สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพามาทำ
Jeg vidste sgu da ikke, det var filmen.
จังนั้นก็ตดจังนั้นก็เลิกพ่อแม่พี่น้องก็จะเป็นข่อยเซ็งผัวข่อยหลาย สิบีบคอมันตายอยู่จักหน่อย <laughs> บีบคอผัวพ่อแม่พี่น้องสิพามาทำเหมือนทำความสะอาดเห็ดหูหนูจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเฮ็ดไว้หลายๆใส่ถุงไว้ ไปแต่เอิ้นเอื้อยเพิ่นมาเอาจ้าบ่เบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้องพุ่น เห็ดหูหนูของเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่มันหูหนูหรือหูช้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ คักบ่พวกเจ้าว่า สุดยอดอีหลีจ้ะ บักใหญ่บักเตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ จะแม่นโพดโพบักโม่บักแตง อันสิเลือกอันไว้ มันก็บ่ได้สกปรกอีหยังดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าแต่ว่า สิเอามาเลือกใส่ถุงไว้เบิ่ง Ikke stor den ใส่ถุงไว้ไปไว้ตากไว้หม่องอันวางไว้หม่องอากาศเย็นๆเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งนะแต่ละดอกแต่ละอย่าง อันนั้น อีกอันนึงอันจอยกันแบ่งไว้ แบ่งไว้ถ้าผัดขิงเจ้าของนี่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้อันนั้นมันเลือกออกไว้นี่อันงามๆนี่ ไว้ถ่ายเอื้อยเพิ่นมาเอา โอ้ละ แต่ดอกงามๆ แกงใส่หน่อไม้นี่มักมักจะมักคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งแน่ ติดกันเฮ็ดออดตอดมันเย็นนะ เก็บมาแล้วจะมาวางไว้ข้างนอกเนาะ เบิ่งนี่นี่พุ่นนะ เฮ้ย แม่นเพิ่นโพดคักหลาย ดอกบักใหญ่บักเตพุ่นนะ เก็บไว้เลือกไว้งามๆ เอื้อยเพิ่นมาเอาจ้ะ สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆอ่อนๆนี่เบิ่งแน่แต่ละดอก นี่นะ มันแม่นเห็ดหูหนูหรือเห็ดหูช้างนี่แม่ <coughs> โพคักหลาย โอ้ยเบิ่งดอกนี่
Jeg går du ud til noget. Kan du ikke lige røre rundt bare lige en gang imellem? Nå.
เอ๊ะเบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
Hver minut.
โอ้ยบ่สิเด่นเด้ เบิ่งดอกนี่ <laughs> ดอกใหญ่คักใหญ่แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดหูช้างจ้ะเห็ดหูช้าง เล็บมือจะแก <coughs> เอาคอแหบคอแห้งเบาดูหลาย โปรดสังเกตอันอย่าโปรดสังเกตเล็บมือนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดำแลปิดปีจะไปขุดทานหากะเขามาบ้าน พุ่นน่ะ ไปเก็บเห็ดหูหนูอันผู้บ่าวอัน มาย่างกับหมาที่จอยว่านั่น สับหลากอยู่ ว่าหลายขนาด ตรงที่จอยจอดรถ <coughs> บ่มีฮอดหม่องจอดรถ <laughs> มื้อนี้ดอกว่าบ่แม่นมื้อที่จอยไปจอดรถ มื้อนี้ขี่ผ่านไป <coughs> อ้าวคือคอแหบคอแห้ง บ่ได้กินน้ำนี่จะลืมกินน้ำแต่ละมื้อนี้ลืมข้าว ได้เฮ็ดหน่อยกันเอาฮอดอันขอนไม้มานำ กาบไม้ คันไปซื้อเขานี่แพงแท้เด้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายบาทอยู่เด้จ้ะ ดอกน้อยๆอ่อนๆนี่โอ้ยนี่ กินแซ่บคักล่ะ จะสิได้ไปซื้ออัน เต้าหู้มาผัดใส่น้ำอยู่แต่มักผัดใส่ขิงเห็นไหมจ้ะใส่ขิงใส่เต้าหู้ใส่ไก่ แต่ดอกใหญ่ๆอ้วนๆงามๆอวบๆอ้วนๆเบิ่งแน่นี่สีสันเพิ่นนี่ สุดยอดอีหลี น้อยๆนี่ๆเบิ่งแน่นี่ ในถุงนี่เลือกออกมานี่งามๆขี้ฝุ่นขี้หยังเพิ่นน่ะตกออกเพิ่นก็งามพ่อแม่พี่น้อง <laughs> งามบ่งามพวกเจ้าบ่ได้เห็นนั่น น้ำจอยจอยก็ว่างามหมดล่ะติ เห็นอยู่จอยเลือกยืนเลือกอยู่นี่พวกเจ้าเห็นอยู่นี่ พุ่นน่ะอื้อจะแม่นงามคักหลาย แป๊บหนึ่งเด้อจ้าเด้อพุ่น ต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนสาวเวียดนามก็กินดีดีเลยนี่คนเวียดนามเขาเจ้ากินอยู่จ้ะ เพื่อนสาวเวียดนามนั้นมักกินอยู่ เสียงเงินเตาในครัวจะมันดังแห้งพ่อแม่พี่น้อง เครื่องดูด เครื่องตัวดูดแล้วจ้ะเนาะ สอนได้พุ่นน่ะ สีพุ่นน่ะเข้มข้นขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น เคลียร์หน้าเคลียร์หลังอยู่นะย่านพวกเจ้าไปเห็นนำ สุดยอดอีหลี อันที่ว่าในเก็บหมดนั่นก็เต็มขอนสับลาบอยู่ดอกน้อยๆเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ โพดอีหลี ปีนี้นั่นจอยได้เก็บเห็ดจอยได้เก็บสะใจอีหลีปีนี้ บ่ว่าสิเป็นเห็ดหูหนูบ่ว่าสิเป็นเห็ดนางรมบ่ว่าสิเป็นเห็ด ผึ้งหวานบ่ว่าสิเป็นเห็ดผึ้งเห็ดอะไร ดำขาเหลืองบ่ว่าจะเป็นเห็ด แต่ดำจอยได้เก็บแล้ว เห็ดอีหยังอีกเนี่ยเรา เห็ดหนังไก่เนาะจ้ะเนาะ ได้เก็บสะใจขนาดปีนี้ โชคดีขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บเอาออกขี้ฟุ้งขี้ฝุ่นมันน่ะกาบมงกาบไม้นะ <laughs> เก็บเอาเลือกเอา โอ้ เกือบ2 โลอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เกือบแล้วได้2 โลแล้วนี่ หนักอยู่นี่หนักน้ำ <laughs> หนักน้ำบ่แม่นหนักเห็ดได้2 โลอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง จะมีเห็นไก่อยู่เดี๋ยวจอยผ้าพัดขิงจะลืมข้าวแต่ละ บ่จำเป็นต้องไปใส่เนื้ออกไก่หรอก ผัดใส่อันนั้นอันน่องไก่นั่นเอา แล้วเนื้อเพิ่นมาผัดพ่อแม่พี่น้องจะคือคิดบ่ได้วะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คิดแต่ว่าสิไปซื้ออย่างเดียวเบิ่งนั่น จักว่าหมูจักว่าเนื้อจักว่าไก่เต็มตู้อยู่จอยน่ะ เฮ้อ มีแต่สิซื้อกับซื้อว่าติ สัตว์ทั้งนี้แล้วตีเนื้อสิเน่าถิ่มอยู่แล้วในตู้ <laughs> เดี๋ยวสิพาจัดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ซั่นก็คือสิบ่ได้ไปซื้อแล้วล่ะเต้าหู้นั่น ผัดในเครื่องที่มันมีแหล้วเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่นี่ สีเพิ่นนี่เข้มเพิ่นข้นหลายนี่ อุ้ย แล้ว บ่ แป๊บๆ ก็แล้วละจ้ะ ติดขอนไม้อยู่ โปรดสังเกต อย่าโปรดสังเกตที่เล็บมือนะจ๊ะเนาะ ขุดถ่านเพิ่นเข้ามา โอเคจ้ะ อันนี้มันแฉะ มันอันนั้น ไป โอเคจ้ะ ล้างมือก่อน ไผสิกินข้าวนำจอยบ่เนาะ มาเล็บดำแท้เนาะ ตาลีควายแสะ เบิ่งใส่เบิ่งเห็ดได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดบ่ เห็ดของเรา สวยๆ งามๆ นะจ๊ะเนาะ ล้างแล้ว ล้างแล้ว อันนี้นั่นสิให้เอื้อยเพิ่นนั่นมาเอาเนาะจ้ะเนาะ เอาอย่าเหี่ย อย่าเหี่ย อุ้ย อ่อนๆ อวบๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดหลาย อู้ เหี่ยออกจากถุงค่ะ แต่อยากโซ่พวกเจ้าหลายก็จั่งซั่นเลย เหี่ยเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ ได้กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัชรูมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย เห็ดหูหนูสวยๆ งามๆ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ รวยๆ จ้ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยสุขคนนะจ๊ะเนาะ จากลาไปด้วยสวยๆ งามๆ ของเฮา พุ้นนะ สุดยอดอีหลี เลิศเลอเพอร์เฟกต์อลังการงานสร้างจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ